หมุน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  ปาดโทครับ
โทรศัพท์อยู่แถวนั่นแหละ อุ้ยไปไปไป ไปไปเอาเนี่ยมาถวยมาเก็บเอาเต็มเลยนี่
ยินยินเอาถ้วยมาหน่อย
นี่ครับสมหนานายพราน
ขึ้นมาพี่บ่า
ยังมาไก่กล้องไหลที่ตอดกล้อง
เอาไปอีกแล้ว เอาโทรศัพท์ไปมา
สองนายพรานครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม และรับชมช่อง YouTube นานทีได้เที่ยว โดยผมณอำเช่นเคยครับ วันนี้ไม่ได้เที่ยวเหมือนเดิมครับ เราจะมานำเสนอการจุดตัวต่อหรือการล่าตัวต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะได้ตัวต่อขนาดไหนไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับผม ตอนนี้กำลังทำการจุดรังแตนนะครับรังแตนที่ว่านี้มันจะขึ้นเต็มต้น ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นจบกนะครับรังแตนเขาเรียกว่ารังแตน รังแตนลามนะครับ ถ้าภาษาอีสานภาษาอีสานเขาเรียกแตนล่ามครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำการจุดจุดรังแตนออกก่อนครับ เพื่อที่เขาจะปีนขึ้นไป ปลายต้นจบกได้นะครับ เพราะว่าตอน ตอนนี้อยู่ปุ่นนะครับ ประมาณสิบห้าเมตรได้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ประมาณสิบห้าเมตรได้นะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ว่าจะเป็นแบบใดตอนนี้กำลังจุดครับตอนนี้ไฟดับครับ <laughs> เกือบบ่รอดครับ แลนบ่เฮาบัดนี้ ครับ เดี๋ยวจุดไฟใหม่นะครับ เดี๋ยวทำการจุดไฟขึ้นไปใหม่ แล้วก็จะปีนขึ้นไปนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ
เด้อครับท่านผู้ชมห้างต่ออยู่พุ่นเด้อสูงพุ่นนะครับ ประมาณ จักเมตรนี่สิบว่าสิบห้าเมตรพุ่นบ่ เฮ็ดได้สิไปจุดเอาได้สูงปานนี้ ปาดโถ ได้สิเอาได้ ตอนนี้ นายพรานกำลังขึ้นครับกำลังปีนขึ้นไป
ไปไปสั่นไม่เอา
ปะโทปะโทปะโท
ไปสั่นไม่เอา ไปสั่นไม่เอา
จุดคบเพลิงครับ อุตสาหะมานะแต่นอ สูงปานนั้นก็ถึงไปอยากกินแต่ ตอนนี้กำลัง จุดเอาแตนออกก่อนนะครับ เพราะต้นจะบกนี่ ต้นบกนี่แตนสีอยู่หลายครับเพราะว่าใบของเขาสิปกคลุม นะครับต้นนี้สูงประมาณสิบห้าเมตรครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ขึ้นนะครับกำลังขึ้นไปจุดต่อนะครับ กำลังสิปีนขึ้นไป แต่ก่อนที่ขึ้นครับต้องใส่ความระมัดระวังนะครับ กำลัง จุดแตนออกนะครับพุ่นเด้อครับมัน ห้างมันที่อยู่พุ่นละมองไฟขึ้นไปพุ่นละครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นครับ ตอนนี้นะครับหอดห้างต่อแล้วครับ ตอนนี้เดใหม่ขึ้นไปพุ่นเด้อครับอยู่ปลายใหม่พุ่น ห้างต่อใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวซูมให้มันไกลๆครับ พุ่นแล้วครับกำลังจุดครับ ทีมงานนายพัน นายพันหน่อยครับ เสี้ยนหาต่อครับ ตอนนี้จุดล่มควันนะครับ ลมไฟลมควันลมไฟ นะครับเพื่อที่จะตัดลงมานะครับ อันนี้ต่อนี่มาสร้างรังอยู่ที่ต้นจบกนะครับ อายุปลายพอแล้วครับแล้วเสี้ยนเขา สีสายตาหากินนะครับสายตา สายตาดี เออ เสี้ยนเที่ยวเสี้ยนไปนะครับ เด็กหน่อยวัยรุ่นนะครับน้องๆหนูๆอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับอันตรายถึงชีวิต อย่ามาเล่นกับตอกับแตนนะครับเด้อ อันนี้เขาทีมงานมืออาชีพครับ ขึ้นมาครับสูงปานไหนนะสิบห้าเมตรนะครับ สิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรปุ่นนะครับต้นจะบกตัวนี้ สูงขนาดครับคุณครับมองจุดแล้วมันสีดำๆพุ่นเด้ มันบ่เห็นคือกลางเว้นนะครับพอกลางคืนมันสิเห็นไฟถ้าแสง อ่าตอนนี้กะนั่นแหละครับมองดำๆหมดแล้วครับ นั่นแหละครับมองแดงๆนั่นแหละคือห้างต่อ ครับ ตอนนี้เห็นไดครับมันตัดลงมาติบัดเนี่ย ขึ้นไปตัดแล้วครับอันนี้ แล้วครับใหม่จอดจอดที่บนนั้นทั้งปลายใหม่ พุ่นนะครับห้างต่ออยู่ดำๆหมดเด้อ ตอนนี้กำลังสิ ในรถชาวบ้านนะครับ ไปกรีดยางกัน
ขึ้นไปงานนั่นน่ะเออขึ้นไป
นะครับซุ่มมังอันนี้ผมซุ่มขึ้นไปนะครับ สูง สูงอีหลีครับ มุมานะอีหลีครับคน มุมานะที่สิหากินครับ นะครับห้างมันดำๆเด้อ ห้างตอ ตอนนี้นายพรานกำลังขึ้นครับ เลื่อยแล้วครับ เห็นบ่เดี๋ยวซูมให้มึง ล่องเลื่อยครับ นี่ครับกำลังเลื่อย ครับกำลังเลื่อยลง อันนี้ก็สิปล่อยมันหล่นลงเลยครับบ่แตกดอก แตกบ่ ตัดได้ขาดเลย
เอาไม้ง่ายไหมเอาก็แน่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ต่อจะต่อย
โอ้ไปจริง บ่ได้หรอก
เข้าบ้านไปเลยลูก อันนี้ ตอนนี้ขาดแล้วด้วยครับ
นี่ ขาด ไม่
กองลงไปมันไหลลงมาเลยตอนนี้กำลังไหลลงครับ ปึ๊บบ่หอดนะครับ บ่แตกบ่แตก ปาดให้ขาดเลย
ไปลงเลยไปลงเลยปาดขาดแตก
บ่แตกมันงามันหลาย
ไม่เกี่ยววะบ่บ่ แตกเหมือนละเดียว กินมันลงมาเลยล่ะ นี่ผ่า
นี่ครับลังต่อลนลงมาลังแหละ
พี่บอกเลย
เออ บ่ลงบ่ลง
ออกเด้อออกเด้อเจ้า
อืม บึ๊บ โอ้โห
ใช่คนกินหมดเลยเอาไปกินไหมเนาะ โอ้บักฮานเนี่ย งานมาลงไหม งานที่ใส่ไปกินอ่ะ
ห้างต่อบ่ลงนะครับแต่ทิ่มเลยลงแล้ว ขึ้นดึงเอาแล้ว
เอาขวดน้ำมันลงไปไหม
นี่ไฟคบเพลิงนะครับโยนลงมา
ดูไว้หอยเลย
นะครับห้างมันแดงๆ
น้ำมันนี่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 
ตอนนี้ครับลงมาเรียบร้อยแล้วครับนี่คือห้างต่อ
ไปไปไป
มันก็คล้ายๆห้างแตนนะครับชุดนี้นี่ครับ
เออเหยียบข้อกูใช่ไหม
ให้มึง บกล้าเข้าใกล้บันไดครับ
ห้ามกูตั้งห้างนี่บ่
ให้มันตอด อ๋อมันจะเป็นสั้นเป็นสั้นเนาะ
โอ้ยเรื่อยมันงานมันอยู่ลงน้ำเนาะ
นี่ครับ มันก็จะมีหนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นสี่สั้น
ได้ละ
ห้าสั้นนะครับ นี่ครับมีตัวอ่อนนะครับมีตัวอ่อนน้ำ นี่ครับมึงซุ่มตัวอ่อน นี่ครับตัวอ่อนมัน
แหงบอกไง ปิดไฟ ปิดไฟ
แม่มันก็มีอยู่ครับ
เหลืองวะ โอ้ หวาน
นี่คือ
ยาจามันยาจามันอยู่ไหนเจ้าน่ะ นี่ไหมอยู่ก้อยนี่ไหมนี่ไหม
อันนี้คือเขาเอิ้นร่างต่อยังก่อนเนี่ย
ตัวหางเสือ
ต่อหางเสือบ่ มันแมนหางเสืออยู่บ่ ที่เป็นสันนี่ครับมันจะมีหนึ่ง สองสามสี่ มีหาสันมีหกสันอีกทั้งพี่ โอ้ไข่ครับเดี๋ยวซุ่มมันไข่ มีไข่น้ำ นี่ครับ
ไม่มีเดียน
ได้เรียบร้อยโอ้สุดยอดสุดยอดครับ ทีมงาน วัยรุ่น
แม่งได้เขียนข้อกูนี่แหละ
มืออาชีพอีเลยครับ น้องๆหนูๆก็อย่าไปหลอกเลียนแบบแล้วครับอันตรายถึงชีวิต ได้ห้ามปีนป่ายต้นไม้โดยไม่มีผู้ปกครองเด้อ ครับฝากไว้น้ำแน่กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง YouTube
เอ้ขอบคุณสายหลอน
นานทีได้เที่ยว วันนี้ตอนหาต่อ จุดต่อนะครับจุดต่อโดยผมนะอำนาจที่ได้เที่ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
ไปเก็บของ ที่เราเรื่อยกับมันขวดน้ำมันอยู่ทางไหนล่ะคอยบ่ ลงชั้นใดอยู่ แตกเว้ยเอาวิ่งเหลือทำนี่ไหม
หมุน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  ปาดโตครับ
โทษครับเดี๋ยวนั่นแหละ โอ้ยไปไปไป ไปไปเอาเงี้ยเดี๋ยวไปต่อ เต็มเลย
นี่ครับสมนาในพาน ยังมาไก่กล้องไหลที่ตอดกล้อง สองนายพรานครับ